โอเค หวัดดี Cat Min ชีวิตเหมือนว่าง ตอนที่สอง กับโรงเรียนของเฮาน่าอยู่ คุณครูอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ เราเพิ่ง หมดสัปดาห์ไป เอาละวันนี้ก็ได้เวลาเรียนกันละล่ะเด็กทั้งหลายอะนะ วันจันทร์แล้วได้เวลาเรียนแล้ว ได้เวลาทำงานใช่แล้วเด็กๆอย่าลืมจ่าย ค่าเล่าเรียน เราต้องใช้เงินในการบำรุงรักษาและ จ่ายเงินเดือน พนักงาน ครู ไหนอยู่ซิ ดูเหมือนว่าคุณครูจะ ไม่ผ่านโปร เราก็ต้องส่งครูไปเทรน อาจารย์พละ ไม่ นี่เรามาดูธุรกิจอินเดีย อินเดีย คุณครูอินเดีย น้องนั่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 ง เอาเข้าไปเอาเข้าไป อาหารวันนี้มีอะไรครับคุณครู เอ๋ เอาเด็กไม่ได้กินข้าวเช้ามาเหรอ เด็กไม่ได้กินข้าวเช้าแย่จัง เอวเอวเอว เด็กๆไม่ได้กินข้าวเช้ามา อะไร ทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมแล้วทำไมเด็กนอน เอ้ย เอาครูคนใหม่มา ผม เดี๋ยวนะทำไมครูมาเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อกระดานมันเอาไว้ ให้อาจารย์อันนี้ด้วย ถ้างั้นเราเพิ่ม ดีกว่า เอาเพิ่มไม่ได้ เพิ่มไม่ได้ ไม่นะ เอ๊ะอย่าบอกแล้วว่า สอนหนังสืออยู่เนี่ย <laughs> อ๋อคือสอนหนังสือเหรอ โอ้ยอย่างนี้ก็แย่เลยเดี๋ยว ขยับให้เดี๋ยวขยับให้โอเค โอ้ยคุณครู เพราะไม่รู้เพราะไม่รู้ ผอ.ไม่รู้อ่ะ เพราะผอ.ก็ลำบากเหมือนกัน เรามีห้องน้ำ เดี๋ยวย้ายห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำของเราน่ะอยู่ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ว้าว เยี่ยม จอดเยี่ยมเตรียมดอง ผมรู้ว่าทุกนักเรียนทุกคนเบื่อ และ เรามีนักเรียนแค่12คนในชุมชนนี้และเรารองรับ การเรียนการสอนได้แค่12คนเนื่องจากเรามีอาจารย์น้อยรัฐบาลไม่ค่อยสนเท่าไหร่ ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแต่ผมก็ยังคง พัฒนาต่อไป เพื่ออนาคตของละอ่อนทั้งหลาย ว้าว เราอยากเพิ่มอาคารเรียนเข้าไปแต่ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่านี้ ทุกคนคิดว่าผมมีเงินอยู่เท่าไหร่กัน อยากสร้างห้องเรียนเพิ่มนะ ผมควรจะเพิ่มห้องน้ำไหมทุกคน ฉันรู้สึกว่าเราควรเพิ่มห้องน้ำนะ ห้องน้ำชาย หรือว่าเราจะไม่เพิ่มห้องน้ำดี ห้องน้ำ อะไรวะ ห้องน้ำชายโอเค สอง ห้อง สามกัน แล้วก็ แค่นี้แหละแค่นี้ก่อน ไม่ได้เลย ไม่มันบอกว่าพื้นที่ในการ อันนี้น้อยเกินไป โอเคฉันเข้าใจแล้วว่าพวกนายต้องการอะไร แล้วก็นี่ประตูของพวกนายโอเค แค่นี้ก่อนละกันนะ เอาละมีปัญหาอะไร อยากได้ break room แป๊บหนึ่ง break room เราจะทำ break room ให้กับอาจารย์ แต่ตอนนี้กำลัง research อยู่ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ มันมีปัญหานิดหน่อยนะ เพราะว่าอาจารย์ที่ทำเกี่ยวกับการค้นคว้าไม่ว่าง ใช่ไหม อาจารย์ที่ดูแลพื้นที่นี้เขากำลัง ใช่ เขากำลัง research อยู่ แต่ว่าความสามารถในการ research ของเขานั้นน้อยเกินไป ผมอยากจะเพิ่มนักวิจัยเข้าไป แต่ว่าตอนนี้งบดุลของเรานั้นลำบากหน่อย โอ้ คนนี้ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเงินเดือนเขาสูงไปหน่อย แต่ว่า character บนหน้าเขานั้นถูกใจผมทีเดียว ฉันได้ยินเสียงรถที่เร็วที่สุดในโลก รถไอติม ไม่เห็น ไม่เห็นเลย ฉันได้ยินนะ ฉันได้ยินเสียง แต่ว่าฉันไม่เห็นรถไอติมอ่ะ บ้าจริง อยากกินไอติมที่เขามากับรถขายไอติม คุณต้องการไหม ไม่ หรือว่าต้องการวะ เดี๋ยวทำไมไม่พอ ไหนเช็คหน่อย มันต้องใช้27 My God โอ้โห อาจารย์ลีแช่ว่ะ <laughs> มันแช่ เราต้องการ staff room โดยด่วน เพราะตอนนี้อาจารย์ส่วนใหญ่นั้น ความสัมพันธ์ กับเพื่อนร่วมงาน ไหนดูเด็กหน่อย เด็กคนไหนคือเด็กที่เก่งที่สุด เอ่ย เห็นไหมนักเรียนเขาต้องมีกลุ่มโอ ฟืเนโอ โอ้ดูเหมือนเราจะเจอหัวโจกของห้องแล้วนะ ดูเหมือนนายคนนี้จะเป็นหัวโจกของห้อง เขาทำความรู้จักกับนักเรียนจำนวนมาก แต่เขาไม่ค่อยสนิทกับใครเท่าไหร่ ว้าว สองคนนี้มีความสนิทชิดเชื้อกัน แต่ภาษาจีนนี่มันอ่านว่าอะไร มีใครแปลให้ผมได้หรือเปล่า นี่สิเด็กมันควรจะเป็นแบบนี้นั่งกับพื้นตรงนี้เลย <laughs> โรงเรียนชนบท <laughs> นี่ดิวะ โรงเรียนชนบทอ่ะ นี่แหละโรงเรียนชนบท ไม่ค่อยมีที่ให้หล่อนเล่นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเด็กๆ เดี๋ยวครูจะสร้างสนามเด็กเล่นให้หนูๆเอง หนูๆไม่ต้องกลัว ครูจะ สร้างสนามเด็กเล่น เด็กๆจะต้องมีสนามเด็กเล่นนะ เดี๋ยวกูจะอัปเกรด บริเวณนี้เนื่องจากว่าครูต้องการ ทำห้องพักสำหรับอาจารย์ สัก8แล้วกัน 5 คูณ 8โอเค เตาไว้ตรงกลาง โซฟา อันนี้เป็น โต๊ะชงกาแฟ เดี๋ยว ทำไมขึ้นมาข้างบนวะ เฮ้ย อ๋อ <laughs> มืดมาเว มาเว มาเวเลย แป๊บหนึ่งนะอาจารย์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเลยนะครับโอ้ <laughs> และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณมองอะไรไม่เห็นนะ นะฮะฟู เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ฉันต้องการวางไว้ตรงนี้ ไหนขอเช็คดูก่อน การมองเห็นปลอดโปร่ง แต่ว่าต้องการการตกแต่ง เราต้องตกแต่งหน่อย I just want to be now understand. ว้าว นี่สวยงาม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ถึงจะไม่สวยมาก แต่ว่ามีผีเสื้ออยู่ What the ผีเสื้อ ที่สามารถบินทะลุกำแพงอะนะ เราเรียกมันว่าผีเสื้อจิตภาพ ผีเสื้อมายา ผีเสื้อมายา นี่แหละโรงเรียนนะ โรงเรียนมัน โรงเรียนของเราน่าเบื่อ <laughs> ไม่มีอะไร วันวันเล่นแต่ดินแต่ทราย ใช่ไหม วันวันก็เล่นแต่ดินแต่ทรายนี่แหละชีวิตชนบท ก็มันก็ดี แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น รู้สึกว่าตารางเรียนมันจะไม่สอดคล้องกันนะ มันมีคาบที่สอนไม่สำเร็จด้วยอะ เพราะว่า เราต้องหาอาจารย์มาสอนแทนด้วย แต่อาจารย์พวกนี้ก็ฝีมือไม่ค่อยถึงอะ แต่ก็ได้อยู่นะ ไม่เป็นไร ต่อเดี๋ยวผอ.สอนก่อน ผอ.จะสอนให้ก่อน ทำอะไรอยู่เนี่ย แอบทำอะไรใต้โต๊ะ สาวไหน สาวไหนเหรอ อ๋อ เรากำลังนี้อยู่ กำลังแพลนเรื่องอันนี้ มันก็จะแบบนี้แหละเกมเราก็จะ ลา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  คิดว่าเราจบคลิปตอนนี้เลยไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยอัดคลิปตอนมันมีอะไรเยอะๆเลยเดี๋ยวอัปเดตเป็นช่วงเราดีกว่าเนาะ เพราะเกมมันเป็นเกมแบบ slow life อะเกมแบบดูดเวลาชีวิตอะ งั้นแล้วผลที่ตามมาก็คือมันก็จะแบบ นั่นแหละเพราะงั้น เราจบคลิปกัน ไปหาเกมใหม่ที่ตื่นเต้นกว่านี้ดีกว่า ส่วนเกมนี้ก็เดี๋ยวจะไป เล่นเล่นเอง แล้วถ้ามีอะไรอัปเดต ใหม่ๆ เพิ่มโรงเรียนอาจจะอาคารก็ได้อะอาจจะมีอัปเดตหน่อยอะ เหมือนบล็อกประจำวันแล้วกัน อัปเดตแบบนั้นแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาละ แค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปยาว บ๊ายบาย เกมต่อไป เกมอะไร ก็เดี๋ยว ว่ากันอีกที บ๊ายบาย